สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมจรัญแชนแนลนะครับ วันนี้ผมก็มาตัดแขนงต้นกระท่อมนะครับแขนงต้นก